คือในโลกของคณิตศาสตร์เนี่ยนะครับ มันมีกฎบางข้อที่เราก็ท่องๆกันมาใช่ไหมครับ แต่เคยเอะใจกันบ้างไหมว่า เอ๊ะ เบื้องหลังกฎพวกนั้นมันคืออะไรกันแน่ วันนี้ล่ะครับ เราจะมาแง้มดูความลับอย่างหนึ่งที่หลายคนอาจจะมองข้ามไปเลยก็ได้ เอาละครับ มาถึงคำถามสำคัญของวันนี้กันเลย นี่เป็นอะไรที่คลาสสิกมากนะครับ หลายคนเรียนมาตั้งแต่เด็กๆเลย เอ๊ะทำไมนะ เวลาเราหารเศษส่วน เราถึงต้องกลับเศษเป็นส่วนแล้วเอาไปคูณ มันเหมือนเป็นคาถาอะไรสักอย่างหรือเปล่า หรือว่าจริง ๆ แล้วมันมีเหตุผลอะไรซ่อนอยู่ข้างในกันแน่ ก่อนจะไปถึงตรงนั้นนะครับ เรามาปัดฝุ่นพื้นฐานกันแป๊บหนึ่งก่อนดีกว่า ว่าแต่เศษส่วนมันคืออะไรกันนะ จริงๆ คอนเซปต์มันง่ายมากๆเลยครับ ลองนึกภาพตามนะฮะ มีเค้กอยู่ก้อนหนึ่ง แล้วเราก็หั่นมันเป็นชิ้นๆ ไอ้เจ้าเศษส่วนเนี่ยมันก็แค่เป็นตัวเลขที่บอกว่าเรามีชิ้นส่วนอยู่กี่ชิ้น จากเค้กทั้งหมดนั่นเอง โอเค แล้วถ้าจะให้เป๊ะๆตามหลักการเลยนะ เศษส่วนก็จะประกอบด้วย สอง ส่วนหลักๆ ครับ ก็คือตัวเศษที่อยู่ข้างบน ซึ่งมันจะบอกว่าเรามีชิ้นส่วนที่สนใจอยู่เท่าไหร่ กับตัวส่วนที่อยู่ข้างล่าง ที่บอกว่าของทั้งหมดเนี่ยมันถูกแบ่งออกเป็นกี่ส่วนเท่าๆกัน เอาละครับ ทีนี้เพื่อที่เราจะไขปริศนากับเศษเป็นส่วนแล้วคูณได้เนี่ยนะ เราต้องทำความรู้จักกับตัวละครเอกของเรื่องนี้กันก่อนเลยครับ สิ่งนั้นก็คือแนวคิดเรื่องส่วนกลับ หรือที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า reciprocal นั่นเองครับ แล้วไอ้เจ้าส่วนกลับเนี่ยมันคืออะไรกันล่ะ โห นิยามของมันเนี่ยนะครับ ตรงไปตรงมาแบบสุดๆเลย ส่วนกลับของเศษส่วนตัวไหนก็ตาม ก็คือเศษส่วนที่เกิดจากการสลับที่กันระหว่างตัวเศษกับตัวส่วนของมัน จบเลยครับ แค่นั้นเอง ง่ายๆ แบบนี้แหละ สไลด์นี้เห็นภาพชัดเจนมากเลยครับ ดูตัวอย่างแรกกันนะ เศษส่วนเดิมคือ สาม ส่วน เจ็ด ใช่ไหมครับ ส่วนกลับของมันก็แค่ flip สลับกันเป็น เจ็ด ส่วน สาม อ่ะ อีกตัวอย่างหนึ่งถ้าเป็น สอง ส่วน ห้า ส่วนกลับก็คือ ห้า ส่วน สอง เห็นไหมครับว่ามันคือการพลิกหรือสลับกันจริง ๆ ไม่มีอะไรซับซ้อนเลยแม้แต่นิดเดียว แต่เดี๋ยวก่อนนะฮะ มันอาจจะมีบางคนที่เคยได้ยินหรือเคยเรียนมาแบบนี้ว่า เศษส่วน สอง ตัวไหนก็ได้ที่คูณกันแล้วได้หนึ่งเนี่ย มันคือส่วนกลับของกันและกันคำถามก็คือ ความเข้าใจแบบนี้มันถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วจริง ๆ หรือ และนี่คือจุดที่เรื่องราวมันน่าสนใจขึ้นมาเลยครับ เพราะว่าจากข้อมูลที่เราไปศึกษามาเนี่ยนะเขาชี้เปรี้ยงลงมาเลยว่า ความเข้าใจดังกล่าว เป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อน คือมันไม่ใช่ว่าผิดไปซะทั้งหมดนะ แต่มันยังไม่ครบถ้วนสมบูรณ์ และไอ้ความไม่สมบูรณ์นี่แหละครับ ที่อาจจะสร้างความสับสนให้เราได้ เอาละครับ เรามาขยี้ประเด็นนี้กันหน่อยดีกว่า ว่าไอ้กับดักทางความคิดที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ แล้วทำไมการทำความเข้าใจให้มันถูกต้องเป๊ะๆถึงสำคัญมากๆเลย ลองดูตารางเปรียบเทียบนี้นะครับ ทางซ้ายเนี่ยคือความเข้าใจที่ยังคลาดเคลื่อนอยู่ คือนักเรียนคนแรกเขาเข้าใจว่าแค่หาเศษส่วน สอง ตัวอะไรก็ได้มาคูณกัน แล้วถ้าผลลัพธ์มันเป็น หนึ่ง ปุ๊บ ก็ถือว่าเป็นส่วนกลับแล้ว ซึ่งอันนี้มันเป็นการมองที่ผลลัพธ์ปลายทางอย่างเดียว แต่ทางขวาเนี่ยคือความเข้าใจที่ถูกต้องกว่า คือการรู้ว่าส่วนกลับที่แท้จริงเนี่ยมันเกิดจากการกระทำที่เฉพาะเจาะจงมากๆ นั่นก็คือการสลับที่ของตัวเศษกับตัวส่วนของเศษส่วนตัวเดิม ตัวนั้นตัวเดียวเท่านั้นเองครับ แล้วทำไมไอ้รายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ แค่นี้มันถึงสำคัญนักล่ะ โอ้โห จุดพีคมันอยู่ตรงนี้เลยครับ เพราะว่าในการหารเศษส่วนเนี่ย สิ่งที่เราต้องการจริง ๆ คือการกระทำคือการสลับที่หรือการพลิกเศษส่วนตัวหาร เราไม่ได้ต้องการจะไปตามหาเศษส่วนตัวอื่นที่คูณกันแล้วได้หนึ่งนะครับ การโฟกัสไปที่การกระทำที่ถูกต้องนี่แหละ คือหัวใจสำคัญของเรื่องทั้งหมดเลย พอเราเข้าใจคอนเซปต์ของส่วนกลับแบบเคลียร์ๆแล้วเนี่ยนะ ทีนี้แหละครับ เราพร้อมที่จะกลับไปไขปริศนาตั้งต้นของเรากันแล้ว โอเค งั้นเรามาลองดูโจทย์ข้อนี้เป็นตัวอย่างกันเลยดีกว่าครับ สอง ส่วน สาม หารด้วย ห้า ส่วน เจ็ด จะหาคำตอบข้อนี้ได้ยังไงกันนะ นี่คือ สี่ สเต็ปง่ายๆ ที่จะเปลี่ยนโจทย์หารที่ดูยุ่งๆ ให้กลายเป็นโจทย์คูณธรรมดาธรรมดาเลยครับ อ่ะ ขั้นแรกเลยนะ ดูที่ตัวหารของเราก่อน นั่นก็คือ ห้า ส่วน เจ็ด จากนั้นขั้นที่ สอง เราก็ทำการสลับที่มันซะ เพื่อหาส่วนกลับของมัน ซึ่งก็คือ เจ็ด ส่วน ห้า พอมาถึงขั้นที่ สาม นี่คือไคลแม็กซ์เลยครับ เราเปลี่ยนเครื่องหมายหารให้เป็นการคูณ คูณด้วยอะไร ก็คูณด้วยส่วนกลับที่เราเพิ่งหามานั่นแหละ และขั้นสุดท้ายก็ชิวๆเลยครับ คูณตัวเศษกับตัวเศษ ตัวส่วนกับตัวส่วน ปิ๊งคำตอบที่ได้ก็คือ สิบสี่ ส่วน สิบห้า นั่นเองครับ เห็นไหมครับ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราอยากจะบอกก็คือไอ้การกลับเศษเป็นส่วนที่เราท่องกันมาตั้งแต่เด็กๆ เนี่ย มันไม่ใช่กลวิเศษหรือคาถาอะไรเลยครับ มันคือขั้นตอนทางคณิตศาสตร์ที่มีเหตุผลรองรับแบบเต็มๆ นั่นก็คือการนำส่วนกลับของตัวหารมาใช้งานนั่นเอง และนี่คือบทสรุปที่ผมว่ามันยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับ การเข้าใจว่าทำไมเราถึงทำแบบนั้นเนี่ย มันคือทางลัดที่แท้จริงในวิชาคณิตศาสตร์เลย ไม่ใช่แค่การท่องจำวิธีการแบบนกแก้วนกขุนทองอย่างเดียว พอเราไขปริศนาข้อนี้ได้แล้วเนี่ย มันก็อดคิดต่อไม่ได้เลยนะครับว่า เอ๊ะ แล้วมันจะมีกฎหรือสูตรคณิตศาสตร์ข้อไหนอีกบ้างนะ ที่เราเคยเรียนมาแบบท่องจำแต่จริงๆ แล้วเบื้องหลังของมันเนี่ย มันมีคอนเซปต์ง่ายๆ ที่สวยงาม ซ่อนอยู่ ก็น่าไปลองค้นหากันดูนะครับ